สวัสดีค่ะทุกคนในคลิปนี้ก็จะเป็นการนวดปั่นท้องหรือว่านวดออยที่ท้องนั่นเอง ไม่ว่าจะนวดลูกค้าที่ร้านหรือว่าเราไปนวดลูกค้า นอกสถานที่เราก็จะนวดกด โกยปั่นท้อง หรือว่านวดท้องด้วยออย ในคลิปนี้เป็นการนวดท้องด้วยออยทำไมถึงนวดท้องด้วยออย เพราะว่ามันจะคลาสสิกถ้าลูกค้าไม่ จุกหรือว่าไม่แน่นมาก ไม่ท้องอืดมาก เราก็จะปั่นให้สบายๆลักษณะนี้ ปั่นแล้วก็รีดค่อยๆรีดสำหรับ ลูกค้าที่นวดออยอยู่แล้ว มันจะสบายขึ้น เพิ่มท่าในการนวดสัก3 นาทีถึง 5 นาที แล้วก็กดไล่คู่ในลักษณะนี้คือกดจุดสัญญาณนั่นเอง มันก็จะไล่ลงไป จุดสัญญาณท้องมีท่าแหวกท่านาบ แล้วก็มีเส้นประธาน10ถ้าใครอยากเรียนเพิ่มก็คอร์สออนไลน์แก้อาการของเรากำลังจะทำเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังชัดเจนอีกทีหนึ่ง อันนี้วันจะกดไล่คู่ เห็นไหมลักษณะการกดไล่คู่ก็คือ ข้างสะดือเหนือสะดือแล้วก็ใต้สะดือในลักษณะนี้แล้วก็ปั่น ใครที่ท้องอืดท้องเฟ้อท้องแข็งปวดหลังล่าง อันนี้ช่วยได้ดีมากๆ สุดท้ายก็จะกด ที่จุดสุดท้ายคือสะดือ3 ครั้งจะเป็นส้นมือ ฝ่ามือ หรือว่าศอกใช้ได้3 ครั้ง ดูการหายใจของลูกค้ากดแช่ 10-15 วินาที เท่านั้นแล้วก็ปล่อย 3 ครั้ง มันจะทำให้โล่งสบาย จุดสัญญาณเนี่ยทำไมถึงกดแล้วมันจะปล่อยความร้อนวิ่งไปตามร่างกายในตาม ลักษณะของเส้นประธาน10นั่นเอง รายละเอียดมันก็จะมีมากขึ้นละเอียดเล็กๆน้อยๆจะไปอยู่ในคอร์สออนไลน์ของเรา หรือถ้าว่างๆวันก็จะมาอธิบายให้ชัดเจน พอกดเสร็จก็เรียบร้อยนวดหัวให้ลูกค้า ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมคลิปของเราไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายจ้า